สตาร์ทรถก่อน รถสตาร์ทไม่ค่อยติดเท่าไหร่ อยู่กลางป่านี่หมดเลย โอ้ ได้เสยไหม โอ้ เมื่อกี้มันไม่ติดนะ เป็นสิบสิบรอบเมื่อกี้เอาไปมาติดจ้อยเทื่อเดียว เราเปิดโชว์นะคะเมื่อกี้นะ ตอนนี้ก็จะไปหาพี่ชายค่อยนะคะ แดดเริ่มแฮงขึ้นเรื่อยๆ โอ้ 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 อุ้ย เขามีอะไรกันที่นี่ โอ้โธ่ มา แน่ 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 สมุนมา แตกตื่น แตกตื่น อ้าว จุอันไหนมาอยู่ไหน ไปที่เราไหน ไปท่องเที่ยว ฮะ โอ้ เจ้าเสียงคะแนน โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไป เร็ว เร็ว เวงหัว
ก็ให้เวงนั่งเวง
มาอายฮีเด้ ฮะ โอ้ บ่บ่กันเถอะ หยุด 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 ใจเย็นๆ อุ้ย ลูกหลานคอย ตัว เอา เอา ได้กิน ได้กิน แป๊บนึง มา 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 มา
โอ้
มา มาเดี๋ยวนี้นกเจาะจะนี่เด้อ
ฮะ
เอาจอ เอาจอ นี่ นี่ เอาเกิบมาให้อ้าย
เออเหรอ
เกิบเดี๋ยวเอาเจาะ เกิบอย่างดีเลย
เออ บุญบัวไหม
เอาเกิบให้
เออ กัน
สิพ่อฮะ เอาไว้ใส่มื้อนี้บ่ โอ้ย
ดอกตะกี้นะ
มาเพิ่นจะเอาอาหารให้ลงมานะ
เออ แล้วโตได้
นี่แหละ ตัวนี้แหละ
จะไม่งอจะมาจะเด้อ ยังมาบนกระหูแว่นไหน
โอ้ย บ่ดังเด้อ บนกระหูกระหาติหมอ
นางแรงก็สั่งให้บ่ไปมีลำซิ่ง
โอ้ย
ก็ไปไปเล่นไป
มันเนอนี่มีลำซิ่งอ่ะ
ติหมอ
โน่นสะอาดนะ เออ
ฮะ
โอมที่ 1 เฮ้ย โอมที่ 1 เหรอ ไอ้แม่เรา
ที่ 31 พรุ่งนี้
อะไรบ่ไปอะไรยมก็ต้องจะไหนไหน
ฮะ
เออ กูต้องเอามือโบไป ปกติก็บ่อีท็อปก็บ่ให้อะดึงมาไปอะไรอีเอ็มมันเป๊ะๆ อะไรเกียร์เติงมันตะบนน่ะมือไป นั่งหรือมึงสมาอะไรเป็นน้องสะอาดกีฬาไอ้ตะโอนไปโอกาส เออ กีฬายมก็ต้องอยู่ในท็อปบัวปะเนอกันแหละอะดูมีปะเนอลำซิงอ่ะ เออ ปะเนอเป็นแบบกับเราเก๊กันแบบกับ
มา มาเจ้าตัวไหนมา
เออ
โอ้ย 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 อย่ากัดคอยเด้อ
ดวงกันเลยวันที่ 1 บนลำซิง
หยุด
พังไปกันไปกันพัง
อู้มากินละเนาะกี่
ช่วงกินไปมือบัวไปที่นึง มือไปที่นึง
พุ่นน่ะ
เอียกินนมอ่อนอันบักเกียเกียกิน
เดี๋ยวเอาเนื้อที่เห็นไหมกินในมือเลยหมอนี่
ออนทุ่งอันน่ะเวียไม่กินเลย
จะเพิ่งมากระลังอันนั้นก็อยู่
เฮ้ยเฮ้ย อาจารย์ลัง
ฮะ
ลังลังเป็นแป๊กนะลัง
ป่าเถอะ เออแป๊กในยำนะกับปัน
เออ ไปเลย
จะกินผู้เดียว มาไม่เดียว
ไปเลย เอาดาวเลยเลยพี่มะ
เอากินกัน
ฮะ เอ็ดมกรา หา
ผู้ใดมารยาทงามจะได้กินกับถ้วยเรา
นี่ธันวาเนี่ยก็มกราเนาะ เนี่ยวะ เอ็ดคือไปจุ่มแล้วนะคือไปจุ่ม
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ พวกอะ โจ๊ะมาไหนนะ กูโจ้ละ
ได้อย่างไหนตัดสินใจไปสนุก
เอากูนู่ นู่โจ
เฮ้ยเฮ้ย
การถไป
มามาไปเทเขากัน
เบอร์ 3ไป
ยศเดี๋ยวเทให้เดี๋ยวเทให้แกนั่น
อะไรกี่แล้วไฟอะไรนี่จะไปก่อนแล้วไฟ
นั่นกระมูอ่ะ มา ยศ
เออพอจะเล่นเนี่ยมาตื้อเบอร์มาเตื้อเตี้ยมา
อะไรมันหนักอะไรอะไรมันเคยเสก
อันนี้เยอะนะนี่เห็นไหมนี่
เออ มันเคยเสกบ่
มา เย็นเย็น
ต้องจริงๆไหม
มามามาตัวนี้เร็วเร็วเร็ว
จำได้อะไร
มามามาเร็ว
เราอันข้างในมือแม่หรอ
มันก็แทรกวะ คือเป็นพวกทำหน้าพวกเนาะ
เร็ว มานี่ กินน้ำกัน
ใครอย่างนี้เหรอ
ทะเลาะกันทำไมนี่ลูกอ่ะมานี่เออ กินกินกิน อุ้ย
เป็นเต็กรวมไปรวมไปไปมันจะเอาคาตา
ความสุข เล็กน้อย
โอนอันไปบ้านตัวเรีย มีปืนลำเบือรวมกว่า
อย่าทะเลาะกันลูกอย่าทะเลาะกัน
เออ
กินกินกิน
เราไปเจียกลิงไปก็ตับเกไอ้คันนึงเก
ไม่ทะเลาะกัน
เอาหาบ่คันก็ดอกดูตัดอันนึกตับสลีกบ่ไหลอันออนอีกมาให้ละเจ้าแซงออนอันนั้นอีกยาปุยแกเดอะให้กาบุยโบไหลโอ้ยจะให้อยากอะไร แต่บุญก็จะพิษบ่
อย่าทะเลาะกัน
เราให้กีฬาเปิดอะไรให้ตาบบุญนะบุญติดโทษอะไร ฮะ
งูติดง
งดง ไม่ก็เงือกจะดงเลยไหน
เออเจี๊ยกูเที่ยวกี่ปะยังไง
อยากเที่ยวที่มาเหรอ
เจี๊ยกูตีดงเจียไร
อยากเที่ยวว่าสมอก
ไปเจี๊ยว่าดงอย่าพึ่งไปมี ทำแต่เจอ
เอาไปตามไม่ละ
บนตัวไง
บนกับเขา
ฮะ
วัดป่ากู
ฮะปอไว้สัน
ไปฮะ
ปอไว้สัน
เอากูเปิดทางนั้นเลย
เออไม่พ่อถุย
เอากูก็พ่อไง ไปไปยังบ่ไปก่อนปีไป พ่อตั้งก่อนใจบัดจูละจุงจุงโอ้ยปลังเลยไหม
ไม่พ่อทวน ไม่เพื่อพวนไป
มันพวนก็เลิกละ ไป
เบอดังลาบลูเลย
ทางเลยบ่ไป แวะโจ้ยบ่ให้ไป 30 ที่ไหนอะ เลยไป 31 ปนอง
เบอดัง เราไปซื้อไปว่าสัน
แปะดึงกว่าเนี่ย ไปนดอะดึงปืนเลย อุ่นหักบัดตอนจูนั่นแหละ กว่าในกาทุ่งก็ปูด
โอ้ โม่ขนาด
กัดโตแล้วทุ่งไม่มีมกจู ไม่
เกณฑ์ เกณฑ์ เกณฑ์
กว่าโตที่ไหน ไม่รู้จักมือไป
หมอสงแงตื้อตัวให้ไหน
ฮะ
สงแงตื้อตัวให้
โอ้ ปิดดงเลย
อ้าว บ่ อามีมาไปที่ไหน
เบเอ็ม
โอ้
จิเลอะทุ่งก็
มีหยังนี่เฮ้อ มึงอยู่มึงกินไปก็ได้ เอ้า ทำไมมันเริ่มร้างอีกแล้ว
ก็ไปไปเนี่ย พอทุกคนก็เบิ่งละปลา อัดปลาที่ดอก เดี๋ยวบนมันก็อีป้านั่นไปโอ้ก่อนเลย เออ ไปพวกกันตั้งหวยเปิดสะเดาจนก็สะแง่
ขี้โม้ขนาด
กุยป้าแค่กู
ปวดตัว กินเหล้าจะไม่จ้ะ
เนี่ย
เบอร์ 1
ถึงเวลาเดินทางไปแล้วนะคะ
แม่ แม่ดูขนมสิเหรอ
มีนะ มีแต่ลูกอมได้ที่ไหนได้ มีแต่ลูกอมเด้อ เมื่อดังถึงก็ทั่วเบิ่งเนี่ยวะ โอ้ ยังเหมาะบดไปอีก
อะไร
เอาเจ้าขนม เห็นไหม ขนม ขนม เห็นไหม มา มีมาขนมลูกอมได้ที่ไหนได้
เออ เออ อ่ะ โอ้
เจ๊กันนำกัน เอาจ้อไปเจ๊ลูกอมเตียไปก็ได้
เอาไปสิเจ้
เนี่ย ลูกเอ้ย
โร
ไปได้ เอาบุตรจ้าเลย
แม่ จู แม่ยังมาบ่นเวีย
เออ ล้างก็ทั่วเลยล่ะ ปิดกล้อง ปิดกล้องไว้ บ่ ผู้อยากฮู้ว่าบุญกุศลมื้อใดก็ได้ <laughs> เดี๋ยวกัน คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์ทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมก็ได้ สวัสดีค่ะ